ไม่ต้องพูดถึงครับดันอย่างเดียวไม่ต้องขุดครับ ยกล้อเลยยกล้อยกล้อโอ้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  ไม่ขุดครับยกล้อ <laughs> เขาลองดันดูก่อนนะ อ่าต้นก็ประมาณ สามสี่ต้นครับตรงนี้จะปลูกอ้อย ก็เลยจัดซะ เออเรียบร้อยไหมลูกพี่ สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรายังอยู่กับหัวหน้าจร๊ย <laughs> จอมทำลายครับ อือ ไม่ต้องพูดถึงครับดันอย่างเดียวไม่ต้องขุดครับ ยกล้อเลยยกล้อยกล้อโอ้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  ไม่ขุดครับยกล้อ <laughs> เขาลองดันดูก่อนนะ อ่าต้นก็ประมาณ สามสี่ต้นครับตรงนี้จะปลูกอ้อย ก็เลยจัดซะ ใครสนใจติดต่องานกับหัวหน้าจร๊ยก็ ติดต่อทางเราก็ได้นะเดี๋ยวเราจะ ติดต่อให้ครับ เพราะว่าทำงานชั่วโมง งานเหมาขุดสระ ขุดโคกน้องนาขุดอะไรก็แล้วแต่ครับ ราคาคุยกันได้ <laughs> โอ้ เดี๋ยวดูต้นนี้ครับ เจ้าของเขาพอใจนะ อ้าวลูกพี่ จัดไป โหดโหด เขาอ่านเกมไม่หมดแล้วครับแต่ละ แต่ละงานแต่ละงานเนี่ย เขารู้เลยว่าตรงนี้ต้องตีราคาเท่าไหร่ ก็คือเถ้าแก่ไม่ต้องมาดูครับเขาจะมาดูงานนะ มาดูงานเองแล้วก็ ทุกอย่างตีราคาเองหมดเลยครับ เถ้าแก่ไม่มีขาดทุนน่ะ สุดยอดไหม หายากครับคนขับแมคโครที่มีฝีมือ แล้วก็อ่านเกมได้อ้าว เฮ้ย จะดันไปทางไหนวะเนี่ย เราต้องดูด้วยนะ ว่าเขาจะดันไปทางไหนครับ อันนี้ขุดก่อนครับ เมื่อกี้ลองดันดูแล้วมันไม่ล้ม ก็เลยต้องขุด อ้าวเลยพี่ อู้ ต้นนี้ ต้นอะไรวะเนี่ย มะค่ามะค่ามะค่าแต้ <laughs> ใช่ไหม เออภาษาไทยไม่รู้ต้นอะไรไม่รู้นะ แต่ภาษาลาวเนี่ยมะค่าแต้ ถูกหรือเปล่า จัดหนักจัดเต็ม ถือว่า งานนี้เรามาไม่ไม่เสียเที่ยว ในการทำงานของเจ้า แซด เอ็กซ์ หนึ่งสามศูนย์ครับ ไอ้หนุ่มป้ายแดง เออเรียบร้อยไหมลูกพี่ อือ เดี๋ยวมาดูตอนเขาหักกิ่งนะ โหดมากอ่ะ คนอื่นเนี่ย เซียน เซียนมากดูเขายกต้นอ่ะ รถเล็กๆเองโอ้ย <laughs> กระดกเลยครับ ตรงนี้จะปลูกอ้อยครับสองข้างนี้เขาปลูกอ้อยหมดแล้วเหลือแต่ตรงนี้แหละยังไม่ปลูกก็คือ เขาจะจัดการปลูกอ้อย เพราะว่าทำนาไม่ได้ปลูกมันสำปะหลังก็ตรงนี้ก็พื้นที่มันต่ำ มีมีการทำนาอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้ผลหรอกตรงนี้มันสูงครับ พื้นที่มันสูงมาก อากาศค่อนข้างจะร้อนครับ ก็เลยทำให้หัวหน้าจร๊ยต้องร้อนไปด้วย แต่อยู่ข้างในเย็นฉ่ำเย็นถึงไข่หำเลยแหละ อ้าวดูการบิดตัวครับ และการเดินนะ จะเดินเร็วมากครับใช้เกียร์ อ๋อใช้เกียร์ใช้ตัวเดินกระต่าย ไปแล้ว ตรงนี้ท่าตะครุบ เราคำนวณดูแล้วครับ ถ้ายกแบบนี้ เขาบอกว่ามาขุดหนูด้วยนะ มีหรือเปล่ามีให้ขุดหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ย นกขุมนกขุมพี่น้อง <laughs> การเคลลิ่งเนี่ยต้องยกให้เจ้านี้เลย ไม่ว่าจะใช้แคทหรือว่าใช้ฮิตาชิครับ คนอื่นนี่ขับช้า แต่หัวหน้าจร๊ยนี่ ไม่ต้องพูดถึงอ่ะขนาดคุณปู่เขายัง ยังขับเร็วได้เลยไปดูย้อนไปดูคลิปเก่าๆของหกล้อดั้ม Green รู้เลยเนี่ย เขาขับคุณปู่อายุ ค่อนข้างจะเยอะแล้วแต่ว่า เขาขับได้ดีมากเร็วมาก ไป ตามไปครับ ตรงนี้ขอท่าตะครุบหน่อยเลยพี่ ต้นนี้เลยเด้อ ขอท่าตะครุบหน่อย จัดให้สักดอกหนึ่งได้ไหม เออนั่นแหละลูกพี่ใส่เลยโอ้โห กระจายอ่ะ โอ้ โหดมากอ่ะ เอาไปไหนอีกตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย นั่นแหละโอ้โห ไม่ผิดหวังครับสำหรับคนจ้าง คนที่จ้างหัวหน้าจร๊ยอ่ะ ไม่ผิดหวัง อันนี้น่าจะทำชั่วโมงไง น่าจะไม่ใช่เหมาครับ ทำชั่วโมง แหมผมบอกว่าอย่าอยู่ใกล้ รำคาญ <laughs> อันนี้ไม่ได้ปลูกอะไรอุ้ยเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยอันตรายมาก เพราะตรงนี้เป็น เนี่ยดูดูรู้เลยนะเขาฉีดยาครับ ถ้าใครเดินเดินผ่านมาต้องใส่ รองเท้าให้รัดกุมครับเพราะว่าถ้ามีแผลมีอะไรจะเป็นอันตรายได้ เนี่ยปัดเลยครับ ทีละ หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นเลยอะดูเขาหักอะ แบบไม่ปราณีเลยอะ <laughs> ดู ต้นขนาดนี้อะ หัวหน้าจร๊ยจัดหนักจัดเต็ม เป็นมือ มือต้นๆของโซนอำเภอบ้านกรวดน่าจะเป็นมือหนึ่งเลยนะอุ้ย น่าจะเป็นมือหนึ่งของอำเภอบ้านกรวดครับ ที่ว่าขับรถเก่ง แล้วก็ทำงานไว ทำงานเร็ว หัวหน้าจร๊ยสายโหดครับ ช่วงที่ห่างหายไปเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายทำหัวหน้าจร๊ย อ่าเขาไม่มีงานด้วยช่วงหน้าฝนครับ ช่วงหน้านี้เขาจะมีตลอด ไม่ว่าจะงานตีป่าไม่ว่าจะงานขุดสระครับงานทำถนนทำทาง เขา เขาเอาหมดเลยครับ งานขุดหนูเขาก็เอานะ <laughs> ใครจ้างไปขุดหนูก็ได้ แต่ต้องเสียเป็นชั่วโมงนะ ตอนนี้น่าจะชั่วโมงละสองพัน หรือว่าพันแปด ประมาณนี้ครับ ดูแล้วมันเพลิน เราชอบดู ก็เลยอยากให้ เอฟ ซี ได้ดูกันบ้างครับ ดูแล้วมันมัน มันเร้าใจ ไม่อึดอัดไม่ยืดยาด มันจะมีต้นใหญ่อยู่นะฝั่งโน้นครับ เราจะแบ่งเป็นคลิปคลิปไปครับ ก็ติดตามไปเรื่อยเราจะลง ให้ เอฟ ซี ได้ดูครับ อย่าลืมติดตาม แล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับหกล้อดั้ม Green ด้วยสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ